เวลานวดนะครับอย่างนี้นะฮะเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะเราพักแป้งไว้นิดนึงนะฮะแล้วก็มา นวดมือซ้ำนิดนึงนะครับ อ่านวดให้เขาเนียนนิดนึง เวลานวดแป้งซ้ำอย่างนี้ก็ก็ใช้เป็นการทิ้งน้ำหนักลงไปนะครับท่านผู้ชมอย่าใช้แต่ข้อมือใช้กำลังแขนนะครับงั้นจะเมื่อยนะฮะ เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่านวดไม่ไหว ถ้ามีเครื่องนวดก็สบายมากครับเราก็นวดแบบนี้ก่อนแล้วนวดมือซ้ำนิดเดียวเองครับ ทำใหม่ๆนะครับสามารถชั่งแป้งก่อนได้นะครับเอาเพื่อความชัวร์แต่ถ้าเกิดทำทานนะครับไม่ซีเรียสอะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับ หากทำขายก็ให้แบบชั่งนิดนึงก็ได้นะฮะแรกๆนะฮะ นวดเป็นเส้นอย่างนี้นะครับพอได้นะครับเราก็แบ่งแป้ง ใช้ประมาณสามสิบสามถึงสามสิบห้ากรัมถ้าใส่สองก็จะเล็กนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แป้งเริ่มขึ้นก็จะเริ่มติดโต๊ะก็เลี้ยงแป้งแห้งนี่นะครับก็แป้งสาลีแล้วนี่นะฮะท่านผู้ชมกลับไปรับชมคลิปเก่าได้นะครับ คลิปเก่าๆนะครับซาลาเปาได้ลงไว้ให้พอสมควรแล้วนะครับแต่ถ้าจะได้แบบละเอียดยิบเลยก็สามารถลงคอร์สเรียนได้นะครับ รับรองว่าเป็นแน่นอน ยิ่งมีพื้นฐานแล้วนะครับเป็นเลยครับง่ายมาก มี เอฟ ซี มาเรียนทำเผือกทอดแล้วก็ ฮะเก๋า วันเดียวเป็นเลยครับ